สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน เนย โชติกาอยู่กิน 14 ปีเพิ่งมีทะเบียนจูงมือเข้าอำเภอครั้งแรก ถูกยกให้เป็นครอบครัวตัวอย่างแถมยังอบอุ่นน่ารักมากๆเป็นนักแสดงสาวที่ทั้งสวยทั้งเก่งแต่งงานชีวิตดูดีๆขึ้นหลายเท่าจนสาวๆอิจฉาเลยล่ะครับสำหรับคุณแม่สุดแซ่บเนย โชติกาที่นอกจากจะมีอาร์ม จันทร์สิริสามีนอกวงการคอยดูแลและหมั่นเติมความหวานอยู่เป็นประจำแล้วเห็นชีวิตดีๆมีสามีคอยเอาใจแบบนี้เธอเล่าถึงจุดเริ่มต้นของความรักครั้งนี้ครับว่าเธอกับหนุ่มอาร์มคบหาดูใจกันมา8 ปีเต็มก่อนแต่งงานโดยฝ่ายชายเป็นคนเข้ามาจีบก่อนเห็นปุ๊บก็ชอบเลยแต่หนุ่มอาร์มบอกว่าถ้ารู้ว่าเป็นดาราคงไม่เข้ามาจีบแน่นอนเพราะเขินที่จะจีบสามีจะเป็นคนนิ่งๆไม่ได้อยากทะเลาะด้วยถ้าเริ่มขึ้นเสียงสามีก็จะบอกว่าหนูนิสัยไม่ดีแล้วนะไม่น่ารักแล้วทำไมขึ้นเสียงถ้ารู้ตัวว่าผิดก็จะเป็นฝ่ายง้อยืนยันว่าสามีไม่ใช่ไฮโซคนตั้งให้เองแต่เธอคิดว่าเขาเป็นคนธรรมดามากบ้านที่อยู่ทุกวันนี้ก็สร้างมาด้วยกันยังทำงานกันทั้งคู่แถมสามีของเธอนั้นยังเป็นคนที่พูดน้อยมากๆชนิดที่ว่านับคำได้เลยว่าวันหนึ่งจะได้ยินไฮโซอาร์มพูดไม่ถึง 1,000 คำแน่ๆเพราะหนุ่มคนนี้เหมือนดั่งนางพิกุลทองเวอร์ชั่นผู้ชายเลยก็ว่าได้อีกทั้งล่าสุดเมื่อวันก่อนที่ผ่านมาหลังจากที่คบหาดูใจกันมายาวนานถึง 18 ปีสำหรับคุณแม่คนสวยอย่างสาวเนย โชติกาวงศ์วิลาศกับสามีอาร์ม จันทร์สิริมณีฉายแถมยังมีโซ่ทองคล้องใจด้วยกันอีก2คนคือน้องอากินและน้องละลินล่าสุดทั้งคู่ก็ได้จูงมือควงกันไปจดทะเบียนสมรสเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยสาวเนยได้โพสต์ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวเป็นโมเมนต์ที่ทั้งสองคนมีความสุขมากเพราะได้จูงมือกันไปที่สำนักงานเขตและออกมาพร้อมกับใบทะเบียนสมรสและยังได้เขียนข้อความดังกล่าวที่ออกมาจากความรู้สึกตัวเองล้วนๆเลยว่าคบกัน 14 ปีครบรอบแต่งงาน 6 ปีลูก 2 เพิ่งได้ฤกษ์จดทะเบียนสามีถูกต้องตามกฎหมายที่ผ่านมาทดลองอยู่แล้วว่าขาดคนนี้ไม่ได้จริงๆรักนะคะป๊าท่ามกลางเพื่อนพ้องในวงการบันเทิงต่างเข้ามาร่วมแสดงความยินดีกันอย่างล้นหลามอย่างไรแล้วทางทีมงานก็ขอแสดงความยินดีกับคุณแม่เนยและสามีด้วยนะครับท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก World Seer News ขอบคุณครับ